พ่อหวัดดีครับพ่อ
ครับ สวัสดีครับพ่อเฮฮา
ครับ พ่อพร้อมบ่พ่อมื้อเนี่ย
เฮ็ดไปแล้ว
ครับผม
พอดีเลย
พอดีเลย เพราะว่ามื้ออื่นย้านงานอังแม่พ่อ
แม่น ผม ครับ เฮ็ดไว้ละ เขาก็โทรมาหลายสายแล้วล่ะ พ่อเฮฮา ว่าหัวตะวางวางหนึ่งอะนะ
ครับผม
รับสายใหม่แม่นบ่พ่อ
โอ้ย <laughs> กำลังว่าสิกินข้าวเบิ่งมวย เขาโทรมา หัวตะวางวางหนึ่ง พอดีกับพ่อเฮฮาโทรมาแต่เนี่ยดีแล้วแต่เนาะ
ค่ะ
ครับ
มื้ออื่นเพิ่นสิยากสิยุ่งสิอัง มันเพิ่นสิส่งให้เอฟซีช้าว่าซั่นพ่อ
แม่น แม่น ว่าจังซั่นละ
ค่ะ
คือว่าเลขออกนี่ เฮ็ดไว้บอกพ่อเฮฮาอยู่ โทรมาเอาโลดซั่นดอก มันบ่ได้ยากจักเม็ดซั่นดอก
ค่ะ
ออกปั๊บมาก็เฮ็ด เฮ็ดแล้วก็คำนวณไว้ ตัวใดมันสิมาบ่มาก็ลงไว้เรียบร้อยแล้วบัดนี้
ออกปุ๊บได้ปั๊บแม่นบ่พ่อ เว้าแล้ว
ได้เลย แม่น สูตรอยู่กับเฮาเลย ว่าสิปล่อย พ่อเฮฮาเมื่อวานก็บ่ได้ปล่อยดอก ก็เลยปล่อยแต่รัฐบาลไทยไปก่อนซั่นดอก จ้ะ นั่นล่ะ
งวดวันนั้น วันศุกร์เนาะพ่อ ลาวของพ่อเข้าอยู่แม่นบ่จ้า
แม่น ถืก
ถืกก็ได้ทั้งบนทั้งล่างโลดแล้ว คันให้ 64 ก็ 46 นำเนาะ
แม่น ตามแต่เก่ามันสิเอา ผมก็เลยวิ่ง 6 กับ 9 นั่นเด้ บัดนี้พ่อเฮฮาว่าจับคู่เน้นๆ แล้วพ่อบ่เอาเลขวิ่งแล้ว ตามแต่เก่าก็วิ่ง 6 กับ 9 นั่นล่ะ
จ้า
<laughs> นั่นแหละ
พ่อวาปีแม่นมากนะคะ รับสายใหม่เลย หลังหวยออก 64 46
แม่น
แตกล่างอีกบ่พ่อมื้อนี้
จักว่าพ่อเฮฮากะ <laughs> ขึ้นอยู่กับสูตรนั่นน่ะล่ะ
<laughs> มั่นใจอยู่กับผู้เฮ็ดนั่นล่ะ พ่อมั่นใจก็มั่นใจแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น ก็ว่าเฮามั่นใจสูตรของเฮานั่นล่ะ
ค่ะ
ผู้ใดสิว่าจังใดก็มันขึ้นอยู่กับสูตรไผสูตรมัน คันเลขวิ่งมาก็คือเข้าแล้วล่ะ อันแม่รัตมณี
จ้า
นั่นล่ะ
เอาบาดนี้พ่อ มีตัวใดแน่จ้า เป็นจังใด มั่นอกมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์งวดนี้
งวดนี้ก็ส่ำเก่าล่ะ 100 คือเก่านั่นล่ะ
100 นะคะ เต็ม 100 คือเก่า
พ่อวาปี วันที่ 9
เลขวิ่ง วิ่งหยังพ่อ
วิ่ง 1 กับ 2 เด้อแม่รัตนี
วิ่งหยังก่อจ้า
1 กับ 2
1 กับ 2 ค่อยหา
มื้อนี้มีวิ่งนำบ่พ่อ
ลงโลดวิ่ง
เออ กะว่าสิให้พ่อเฮฮาแต่งวดก่อนละ 6 กับ 9 อันนี้
วิ่ง 1 กับ 2 บ่ครับ
เออ วิ่ง 1 กับ 2
ครับ วิ่ง 1 กับ 2 ครับพ่อ
เออ จับคู่มี 71 72 73
71 72 73
ครับ บัดนี้ก็ 01 02 03
01 02 03
ครับ บัดนี้ก็ 41 42 47
41
สี่กระโดดเนาะพ่อ
42 47
มันก็สิคงค้างอยู่เด้ เพราะว่าสูตรนี่ สูตรมันตำกันทั้งสองสูตร แม่รัตมณีว่างั้นก็ สูตรมันก็ตำกันทั้งสองสูตรก็มาอีหลี 6 กับ 4 นั่น นั่นล่ะ
มีจักคู่พ่อ
เก้า
เออ เก้าคู่ เอาพอดีพองาม
เก้าคู่เน้น
งวดว่างั้น มันบ่อันนั้นเลยกันไว้ซื่อๆ กันโตกันมันก็บ่ออกดอก กันไว้ซื่อๆ ว่ามันสิมานั่นล่ะ
แต่ว่าพ่อนี่บ่ให้สามโตแม่นบ่จ้ะ
บ่ ผมให้แต่หลักร้อย ผมให้เขา 98 ไปหลักร้อย ว่างั้นผมให้ไป 3 กับ 4 มันก็เข้า 4 อีหลีว่างั้นน่ะ
ค่ะ
ผมให้แต่หลักร้อยไป ผมบ่จับ
จ้ะ
แต่กี้ก็จับอยู่ ว่าบนบ่เข้าน่ะนะ แม่รัฐ ผมก็เลยบ่จับ ย้านเอฟซีเสียเงินนั่นน่ะ
จ้า
เลยเอาสองตัวนี่
สองตัวนี่ก็ให้มันเข้ามันได้โลดเนาะพ่อ
ครับ เอาแต่สองตัวนี่ก็พอแล้วล่ะ
โอ้ เอาหนีบ่หมด ถ้าผู้ใจ
<laughs> เออ สามตัวถือว่าอะไรเจ้ามือเขาสิจ่ายอีกวะ
โอ้
เออ
เจ้ามือย่านตัวนี้แนวนี้
คู่ใดล่ะพ่อ คู่มักสุดๆ มื้อนี้
คู่เน้นบาดนี้พ่อ คู่เน้น
คู่เน้นมี 72 73 เด้อพ่อเฮฮา
72 73
ครับ 02 03
02 03
เออ ตัวมักคักๆ นี่ก็คือ นี่ล่ะ 03 นี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
03 พิเศษคือ 03 เนาะพ่อเนาะ
ครับ อันมักจังได๋ก็มาแท้ๆ ล่ะ ไอ้เลขประจำวันวันจันทร์งวดนี้ มีมาให้เห็นละ บ่สองกับสามละ อยู่ในนี่ละ ศูนย์หมู่นี่ละ มาแท้ๆ ละ
ครับ โอ้ย เสียดายเด้
เสียดายหยัง
เสียดายศูนย์
อยู่นี่ผมก็ซื้อบ่ได้ดอกอยู่นี่
เสียดาย 03 บาดนี้มันมาออกมื้อนี้เลยบุ
ย้านอยู่มื้อนี้ บ่แน่เด้มื้อนี้
03 วันศุกร์คือ
ฝันเห็นแต่สามมันเด้ ฝันเห็นสามตัวเดียว
บ่
มันบ่ออก
ไผพ่อบ่
พ่อ บ่ พ่อเฮฮาฝัน
พ่อเฮฮาติ
เออ ก็แม่น่ะก็โทรมาเอาวางหนึ่งหั่นแม่
ผู้ใดพ่อ
แม่ยายเลื่อนบ่
<laughs> ยายเลื่อนแม่
แม่เลื่อน แม่เลื่อน
โอ้ มือหนักนี่นั่นพ่อตบยุงนี่ หัวสักกินนี่แล้วมือหนัก
โทรมาเมื่อคืนก็โทรมาว่าหลานไปเรียนหนังสืออยู่ขอนแก่นนั่น โอ้ย รอแต่เขาโอนเงินให้พ่อ บ่ทันได้โอนอยู่ วางหนึ่งก็โทรมาเอาเลขเด้อ สิเอาไปเสี่ยงเบิ่งว่าซั่น เพิ่นฝันเมื่อคืน เพิ่นฝันว่าเขาเอาเงินมาให้เพิ่นหลายหลายว่าซั่น
ครับ โอ้
เออ มีแต่แบงค์พันว่าซั่น ลาวว่าเลขสิบ่ออก 03 01 นี่บ่เฒ่าพ่อว่าซั่น เพิ่นโทรมา
ครับ
นั่นน่ะ จักแล้วยายซั่นดอก จักมันสิออกตัวใดแล้วซั่นดอก
<laughs> ลาวเว้าดีๆ เด้
แม่น เว้านั่น เฮานำบ่ทันดอกพ่อเฮฮา
โอ้ย บ่ได้เว้าแล้วพ่อ
ฟังอย่างเดียว
ฟัง
เฮาบ่ได้เว้าเลย ลาวรั่ว รั่วอย่างเดียวเลย
<laughs> เอาฝากความคิดฮอดมาถึงคุณแม่
แม่เลื่อน
แม่ยายเลื่อนแหน่เด้อ โชคหมานหลายๆ ปานใดบ่เล่ามื้อนั้น
จากลาวว่าลาวเหลือกำไรอยู่ 1,800 ติลาวว่า
บ่ โอ้ย
ลาวซื้อเลขหลายเจ้า
เออ
มื้อนี้ล่ะ
นั่นล่ะ กับคนกาฬสินธุ์ผู้หนึ่งก็ว่าได้บ่หลาย ซื้อเลขหลายเจ้า ซื้อของปู่ ไอ้ปู่ซุ่มเงียบนำมันแหม
จ้า
โอ้
แม่น อีแม่เลื่อนลาวซื้อเลขหลายเจ้าอีหลี
เออ บัดนี้ลาวเลยว่า บัดนี้สิเอาแต่ของพ่อดอกว่าซั่น
<laughs>
โอ้ย มักของอาจารย์แล้วก็จัดโลดยายซั่นดอก
อ้าว ฟังเด้อพ่อ บาดสิทวนตัวเลขให้ฟัง
ครับผม
สำหรับแนวทางตำลาวพ่อวาปี วันที่ 9 มิถุนายน 68 วิ่ง 1 กับ 2 แม่นบ่พ่อ
ครับ
จับคู่ 71 72 73 01 02 03 41 42 47 เด่นเน้นหนักไว้ที่ 72 73 02 03 แม่นบ่พ่อ
ครับ
อ้าว ท้ายคลิปแล้วพ่อ บาดนี้อวยพรให้เอฟซีมันหมานแหน่
บัดนี้เอฟซีก็ได้ของช่องพ่อเฮฮาเด้อ ก็มื้องวดนี้ก็สิถืกอีกอยู่ดอก ให้มีเงินมีทอง ให้มีโชคมีลาภกับช่องของพ่อเฮฮาคือเก่าเด้อ เอฟซีทุกๆ คนก็ได้
ครับ ขอบคุณหลายๆ พ่อครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครั ครับ
ครับ สวัสดีครับ พ่อรัตมณีกับแม่เฮฮา
<laughs>